สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ AnewsTime วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ มาสรุปข่าวรอบวันเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่แอดมินรวบรวมมาให้รวมถึงการคาดการณ์ในเดือนกันยายนนะครับ ว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาให้กับพี่น้องประชาชนได้ ทำความเข้าใจแล้วก็ได้รับประโยชน์จากมันบ้างรวมถึง อาจจะต้องมีการเตือนสติท่านผู้ชมในการเสพข่าวโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการเยียวยานะครับ ตอนนี้มีสอบถามเข้ามาหลายท่านว่าบางจังหวัดจะได้เยียวยา สาม เดือน บางจังหวัดจะได้เยียวยา สี่ เดือน ห้า เดือน หรือแม้กระทั่งว่าบางกลุ่มบางพวกจะได้รับการขยายโอกาส ซึ่งต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยมันยังไม่มีความคืบหน้าจากภาครัฐนะครับ ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ผมนำเรื่องของวัคซีนซิโนแวคนะครับ หรือการฉีดวัคซีนแบบ booster หรือ ฉีดไขว้ฉีดผสมหลายๆยี่ห้อเนี่ยนะครับ ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีมติ นะครับ ให้มีการ ฉีด booster หรือฉีดไขว้เข็มสามกับพี่น้องประชาชน ที่ได้รับครบสองเข็มไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งหลักใหญ่ใจความนี้นะครับ ประชาชนที่จะได้รับเนี่ยอยู่ประมาณ สาม ล้านคน แล้วก็คนที่จะได้รับเข็มที่สามก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับวัคซีนซิโนแวคไปครบสองเข็มแล้ว ระยะเวลาไม่น้อยกว่า สาม เดือนนะครับ ก็คือครบสองเข็มผ่านมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม เดือน จึงจะได้รับการ booster เข็มสาม ซึ่งเข็มที่สามที่คาดว่าจะนำมาฉีดก็จะเป็นหลักๆนะครับ เป็น แอสตราเซเนกา แล้วก็ไฟเซอร์ แล้วก็จะเริ่มฉีดกันได้ในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม ซึ่ง ทั้งสองเดือนนี้นะครับ ทางภาครัฐกระทรวงสาธารณสุขก็คาดหมายกันว่าจะมีวัคซีนเข้ามานะครับ ส่งมอบให้กับรัฐบาลไทยเนี่ยเป็นจำนวนที่มากพอนะครับ อันนี้ก็รอติดตามความคืบหน้าต่อไปสำหรับท่านที่ได้รับครบสองเข็มไปก่อนหน้านั้นนะครับ โดยเฉพาะเป็นซิโนแวคสองเข็มนะครับ ทีนี้ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ มาตรการคลายล็อก ก็จะต้องมีกรอบระยะเวลาในการประเมินทุกๆ สิบสี่ วันเหมือนเดิมนะครับ แล้วการคลายล็อกประเภทกิจการบางประเภทนั้น ก็จะต้องอยู่บนพื้นฐานของ มาตรการด้านสาธารณสุขนะครับ ไม่ใช่เปิดแบบฟรีสไตล์ เช่นร้านอาหารที่มีเครื่องปรับอากาศ อันนี้ท่านสามารถให้ประชาชนนั่งรับประทานอาหารได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนร้านอาหารที่เป็นหาบเร่แผงลอยร้านขนาดย่อยที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็ให้นั่งรับประทานอาหารได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปิดได้ถึงแค่ สองทุ่มนะครับ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม ส่วนจังหวัดสีแดงเข้มก็ยังมี ยี่สิบเก้า จังหวัดเหมือนเดิมไม่มีการเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มมาตรการใหม่ หนึ่ง กันยาไปจนถึง สิบสี่ กันยา หกสี่ ก่อนนะครับ แล้วค่อยประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนมาตรการเคอร์ฟิวนะครับ อันนี้ก็ยังคงอยู่นะครับ ห้ามออกนอกเคหสถาน สามทุ่มถึงตีสี่ ก็ยังคงอยู่ แล้วก็พอมันเกิด เอ่อเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นนะครับ สื่อบางสำนักก็เอาไปรายงานในเรื่องของการเยียวยาเพิ่ม นะครับ หรือเยียวยาเพิ่มจังหวัดเยียวยา หนึ่ง เดือนเป็น สอง เดือน สาม เดือนแบบเนี้ยนะครับ ให้ท่านผู้ชมติดตามข่าวสารจากภาครัฐอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ จังหวัดที่จะได้รับการเยียวยา สอง เดือนนั้นเนี่ยมีแค่ สิบสาม จังหวัดนะครับ ย้ำว่ามีแค่ สิบสาม จังหวัด ก็คือกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสนะครับ นี่คือ สิบ จังหวัดแรก แล้วก็ สาม จังหวัดที่ เพิ่มเติมเข้ามาในประกาศฉบับต่อมาก็คือชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยานะครับ ทั้ง สาม จังหวัดนี้จะได้รับการเยียวยา สอง เดือน คือมาตรา สามสาม สามเก้า และ สี่สิบ แต่เดือนที่สองนั้นต้องรอประกาศกำหนดวันโอนเงินอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนกันยายนหลังจากที่ สิบเก้า จังหวัดหลังที่สมัครใหม่ในเดือนกันยายน เริ่มที่จะได้รับเงินแล้วนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ภาครัฐเองก็จะต้องมีเรื่องของมาตรการเร่งจัดหาวัคซีนรวมถึงกระจายการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมพี่น้องประชาชนให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ตามที่ มีแผนที่วางเอาไว้รวมถึงมาตรการที่จะต้อง ทำให้เศรษฐกิจของประเทศนี้อยู่ได้นะครับ ซึ่งจะต้องควบคู่กันไปทุกภาคส่วนครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศ การเดินทางเปิดประเทศให้นักธุรกิจชาวต่างชาตินะครับ เข้ามาไม่ว่าจะเข้ามาลงทุนหรือเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศยังเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ก็ต้องอยู่ที่มาตรการการควบคุมนะครับ การกระจายวัคซีนเหล่านี้แหละนะครับ ซึ่งภาครัฐก็ กำลังเร่งอยู่นะครับ แล้วก็คาดว่าช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี หกสี่ นะครับ ตุลาคมพฤศจิกายนและธันวาคมนั้น วัคซีนน่าจะเริ่มทยอยเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ มาตรการเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ย ตอนนี้หลักๆก็คือการเก็บตกมาตรการเยียวยาผู้ประกันตนนะครับ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม ทั้ง มาตรา สามสาม สามเก้า และ สี่สิบ ให้ครบทุกกลุ่มเสียก่อนนะครับ ก็ยังไม่มีการประกาศเยียวยาจังหวัดอื่นๆเพิ่มเติม รวมถึงยังไม่มีการประกาศเยียวยา กลุ่มอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทำความเข้าใจด้วยณวันนี้นะครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนการฟื้นฟูเศรษฐกิจนั้นก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ เพราะว่า ยังเป็นช่วงที่ภาครัฐจะต้องเร่งจ่ายเงินมาตรการเยียวยาให้ครบเสียก่อนนะครับ ก็ยังมีแค่โครงการคนละครึ่งที่ยังสมัครได้อยู่นะครับ แล้วก็เงินงวดที่สองของโครงการคนละครึ่งเฟสสามอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั้นจะถูกโอนเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ท่านใดที่ใช้หมดไปแล้วท่านก็ต้องรอวันที่หนึ่งตุลาคมถึงจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้อีกครั้งเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะไปดึงเงินมาล่วงหน้าได้เพราะภาครัฐเขาจะโอนมาอีกทีคือหนึ่งตุลา หกสี่อีก หนึ่งพันห้าร้อย ส่วนใครที่ยังใช้ไม่หมดนะครับอย่างแอดมินเนี่ยยังใช้ไม่หมดก็สามารถสะสมเอาไปรวมกับ หนึ่งพันห้าร้อย หลังแล้วก็ใช้ได้จนถึงสิ้นปีนะครับนี่คือโครงการคนละครึ่งเฟสสามส่วนยิ่งใช้ยิ่งได้ก็ยังดำเนินการต่อไปนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรายละเอียดนะครับส่วนมาตรการอื่นๆ อย่างเช่นการท่องเที่ยวและกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็น โครงการเราเที่ยวด้วยกันหรือทัวร์เที่ยวไทยมติครม.ล่าสุดก็ให้ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไปหามาตรการกำหนดหลักเกณฑ์ช่วงระยะเวลาที่จะเปิดดำเนินโครงการได้หรือถ้าเปิดไม่ได้ก็ขอยุตินะครับแล้วก็คืนเงินงบประมาณให้กับรัฐบาลนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปก็ต้องตามข่าวกันต่อนะครับ เรื่องของการเยียวยาเพิ่มผมแจ้งไปแล้วนะครับว่าตอนนี้ยังมีแค่ยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้มพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดไม่มีการเพิ่มจังหวัดใหม่เข้ามา รวมถึงกลุ่มอื่นๆนะครับก็ยังไม่มีถูกเพิ่มเข้ามาแต่อย่างใดส่วนกลุ่มแท็กซี่กับวินมอเตอร์ไซค์อันนั้นก็ต้องรอทางกระทรวงคมนาคมที่จะไปกำหนดหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินเยียวยามานะครับส่วนกลุ่มอื่นๆที่อายุเกินหกสิบห้าปีนะครับแล้วก็ยังประกอบอาชีพอิสระแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มตอนนี้ก็ยังไม่มีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติมนะครับผมเองก็ทำได้แต่เพียงเป็นกระบอกเสียงแล้วก็เรียกร้องให้ภาครัฐหันมาดูแลและเยียวยาคนกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของ เอ่อ กลุ่มอื่นๆนะครับที่อาจจะต้องบอกว่าถูกขายข่าวเยอะหน่อยแล้วก็สร้างความสับสนวุ่นวายได้ง่ายหน่อยนะครับก็คือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นเนี่ยบางส่วนก็อยู่ในกลุ่มเปราะบางก็คือทั้งผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุก็เอาเป็นว่าพูดรวมกันเลยแล้วกันนะครับรวมถึงเด็กแรกเกิดถึงหกขวบด้วยตอนนี้ท่านได้รับสวัสดิการได้รับเบี้ยยังชีพอะไรอยู่ท่านก็ยังได้รับปกติของท่านไม่มีการลดไม่มีการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มเปราะบาง บางคนก็คิดว่ามีบัตรสวัสดิการแล้วจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน แต่กลายเป็นว่าไปเข้าใจผิดนะครับไปเชื่อข่าวที่ ถูกบิดเบือนหรือว่าทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนพอจะมารู้ตัวอีกทีคือเลยกำหนดแล้วก็มีหลายท่านนะครับอันนี้ก็ แจ้งให้ทราบว่าตอนนี้มีแค่สวัสดิการและก็เบี้ยยังชีพเดิมที่ท่านได้รับอยู่นะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็นี่คือสรุปข่าวรอบวันวันนี้เกี่ยวกับ มาตรการภาครัฐนะครับรวมถึงเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนนะครับส่วนเรื่องของ พยากรณ์อากาศวันนี้แอดมินไม่ได้สรุปให้แต่เอาเป็นว่าทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังประกาศแจ้งเตือนนะครับมีจังหวัดในประเทศไทย สี่สิบ กว่าจังหวัดที่จะต้องเผชิญกับฝนตกหนักโดยเฉพาะในช่วง กลางคืนเนี่ยนะครับในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยก็มักจะมีฝนตกลงมาในช่วงค่ำจนถึงช่วงกลางคืนนะครับก็ให้ระมัดระวังด้วยแล้วก็คาดว่าน่าจะมีฝนไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับแล้วก็หากมีอะไรเพิ่มเติมคืบหน้าที่เป็นเรื่องเร่งด่วนจากกรมอุตุนิยมวิทยาแอดมินก็จะได้สรุปมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับคลิปนี้จึงขอสรุปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรตกหล่นก็พิมพ์สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้มีประเด็นอะไรที่แอดมินไม่ได้พูดถึงก็แสดงว่ามันยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากมายนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนนะครับผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันสวัสดีครับ